สวัสดีค่ะ FC ทั่วโลก สวัสดีแอดมินนะคะ มื้อนี้ตี๋มายด์ก็อาการก็ดีขึ้นแน่ แต่ปวดหัวแล้วก็เจ็บคอนะคะ เพราะว่าเป็นไข้เป็นอาทิตย์เลย ไข้ทับฤดูนะคะ แล้วก็เป็นประจำเดือนมาหลายนะคะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิป บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ทุกคนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องบ้านเฮาแน่เด้อจ้ะ ผิดพลาดอีหยังตี๋มายด์ก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กันเข้ามาหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็แดดนะคะ ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ มีมื้อนี้นะคะ ที่แดดออกนะคะ เดี๋ยวสักพักก็สิตกอีกแล้วล่ะค่ะนะคะ อาทิตย์หน้าก็อากาศก็บ่ดีค่ะ ฝนตกคือเก่า อาทิตย์หน้าฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ตี๋มายด์ก็เลยออกมาย่างเล่นนะคะ นอนแบบไข้แบบไข้ขึ้นอะ ไข้ขึ้นบักคักเลยนะคะ โตฮ้อน 40 องศาเลยแหละพี่น้องนะคะ ไข้แบบ ตี๋น้อยก็ไข้เด้ ตี๋น้อยเพิ่งฟื้นมื้อนี้นะคะ ก็เลยให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ เพิ่งฟื้นนะคะ เป็นทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ <coughs> นี่ก็ยังบ่ทันเซานะคะ ก็เลยออกมาสูดอากาศจักหน่อยนะคะ มันก็อยู่ข้างในมันก็มุดก็หมู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ คลิปนี้อาจจะสั้นแน่ ภาพอาจจะบ่นิ่งปานใดเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่ตี๋มายด์ก็พยายามที่จะแบบว่ามีสติจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นบึ้มๆๆๆ เป็นเบลอๆจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ อากาศมื้อนี้มันก็ดีนะ ดีอยู่ <laughs> แต่มันก็สิครึ้มมาแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้จักโมงแล้วนะคะ บ่าย 3 บ่าย 3 ครึ่งนะคะ <coughs> เป็นโควิดหรือเปล่าก็บ่รู้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะแพ้พร้อมนั่นแหละ ภูมิแพ้นะพี่น้อง คันตา ก่อนที่ตี๋มายด์สิเป็นไข้นะ มื้อนั้นที่ไปโรงเรียนแล้วหมู่ไล่กลับบ้านน่ะ คันตาแล้วก็เป็นหวัดนะคะ เป็นหวัดตกคืนมาไข้เลย <coughs> ยาก็เอาบ่อยู่จ้ะพี่น้อง ยาก็บ่ซ่อยเลย ให้ไข้ขึ้นกว่าเก่าอีก <coughs> โอ๊ย ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ อากาศมันเปลี่ยนนำนั่นแหละค่ะ อากาศมันเปลี่ยนแล้วก็คนเป็นหวัดเป็นไข้หลายนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าร้อนนี่ก็บางคนก็แพ้เกสรเนาะค่ะเนาะ ตี๋มายด์ก็แพ้เด้อค่ะ จักแพ้หยังบุล่ะเด้อบาดนี้พี่น้องนะคะ ปกติเป็นคนบ่เคยแพ้หยังเด้ กินได้ซุอย่างซุแนว บัดพอเจ้าของเป็นโควิดนะคะ เป็นสองรอบได้โควิดน่ะ 2 ปีที่แล้วเนาะ ครีมอาบน้ำจากบ่เคยแพ้ก็แพ้ครีมอาบน้ำนี่ อาบน้ำนี่ผื่นเต็มตัวเลยพี่น้องตกใจเด้ ไปหาหมอหมอบอกว่าแพ้ครีมอาบน้ำเอ้า บาดนี้ก็เลยเซาใช้ เซาใช้นะคะ ก็เลยใช้สบู่แทน นะคะ ไปพักหนึ่งเป็นปีพู้นแหละ ก็มาทาโลชั่น แพ้โลชั่นอีกบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้แพ้แล้วเด้อันครีมอาบน้ำก็ใช้ได้คือเก่านะคะ ก็บ่เข้าใจว่าการที่เราเป็นโควิดเนี่ย แล้วมันรู้สึกว่า อันไหนที่เราบ่แพ้บ่หยังนะมันก็แพ้อย่างหมู่ตี๋มายน่ะเคยกินผลไม้นะกินได้ทุกอย่างแพ้บักแอปเปิล แพ้อยู่แบจนปากโปพี่น้อง นางก็งงว่าเออเป็นตั้งแต่เป็นโควิดมานี่กินอิหยังก็แพ้นะคะ ต้องระวังนะคะบ่แม่นว่าแต่อยู่เมืองไทยนะคะอยู่ยุโรปก็ระมัดระวังแล้วก็รักษาสุขภาพกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปค่ะ ตี๋มายสิพาหมู่เจ้าย่างเล่นจักหน่อยเด้อค่ะเนาะ ก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้าที่เอาบริเวณแถวๆบ้านมาให้ชมให้เบิ่งอีกรอบนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อจ้าเด้อมื้อใดที่ว่า ข้อย มีสติอันหลายกว่านี้ก่อนมันแบบว่า มันเป็นเบลอๆจักหน่อยเพราะว่าบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ ก็ขึ้นมาไลฟ์สดเพราะว่า รางวัลเราก็ยังบ่ทันได้จับเลยของเดือนนั้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ทุกคน ไปค่ะ ตี๋น้อยเพิ่นก็ลงไปหาหมู่นะคะเพิ่นโทรมาบอกแล้วนะคะ ตี๋มายก็ทอดไก่ทอดหยังไว้รอลูกนะคะ ย่างออกกำลังกายจักหน่อยค่ะ บ่ได้ไปเรียนอาทิตย์หนึ่งค่ะ คักบ่พี่น้อง บ่ได้ไปเรียนเป็นอาทิตย์เลย เพราะว่าหยังโอ้ไข้คักนะคะ สุดเลยล่ะ <laughs> ป๊าดบ่เคยเป็น หนัก ตี๋มายก็ไปเปลี่ยนเลือดมาแล้วล่ะค่ะไปเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนหยังมาแล้วถ่ายเลือดถ่ายหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกก็ดีขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะบริเวณ อากาศดีนะคะบ่มีควันบ่มีหยังอากาศดี นะคะ ท้องฟ้ามื้อนี้แจ่มใสหลายนะคะ อันนี้ก็ป่าเห็ดเราเด้อค่ะเด้อปีนี้ก็ บ่พลาดบ่หยังก็สิไปเก็บเห็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าบักเห็บก็ทรงสิหลายแรงนะคะ แต่ว่าก็ตี๋มายจะไปซื้อ เขาเรียกว่าอิหยังแนวทาบักเห็บนะคะก่อนจะขึ้นเขา แล้วก็หูเรานี่ต้องปิดดีๆเด้อพี่น้อง <coughs> เพราะว่าหยังบักเห็บมันอันตัวสีแดงมันอันตรายนะคะพี่ เขาว่ามันอันตรายมันถึงตายได้นะคะ บักเห็บพิษกับเห็ดธรรมดามันมีนะคะ อยู่ในป่าเด้อ สะเดาปีนี้ก็บ่ได้เก็บมานะคะพี่น้อง ปีนี้บ่ได้กิน ทันได้กินสะเดาป่าเทื่อ แต่ว่ายอดอ่อนๆ มันก็มีอยู่ค่ะ แล้วก็กระเทียมป่าก็มีนะคะ มันก็ยังบางกลุ่มมันก็แก่แล้วนะคะ เฮาก็เอาดอกอ่อนๆ มันก็ขึ้นตลอดนะคะ <coughs> ก็ยังบ่ทันได้ไปเก็บนะ ออกมาข้างนอกนี่เอาแล้วเด้พี่น้อง ขี้มูกขี้ตา คันตาแล้วเด้ บาดนี้แพ้แล้วบาดทีนี้ โอ้ย เป็นไปทั่วทีปทั่วแดน ครึ้มมาแล้วเด้จ้ะ หน้าฝนจะตกแล้วนะคะ คลิปนี้จั่งใดตี๋มายก็ขอฝากไว้ในเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องบ้านเฮานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กันเข้ามาหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เลิก <laughs> ของเดือนที่แล้วยังไม่ได้จับฉลากนะ ยังไม่ได้จับสามบ้านนะคะ เดือนละสามบ้านพอแล้วนะคะ ไม่รวมกับแอดมินนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตี๋มายเปิดบ้านไว้ เดี๋ยว มันมาแล้ว มาแล้ว น้องอยากออกสื่อ น้องอยากออกกล้อง โอ้ มีน้ำให้กิน นี่ เขาเจ้าก็ล้อมฮั้วไว้แล้วนะคะ ทุกคน ล้อมฮั้วไว้นะคะ เดี๋ยวแพะ เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวงัวเพิ่นออกมาข้างนอกนะคะ หมาป่าก็มีเด้ หมาป่าก็มีนะคะ เพราะว่าถ้าบ่ล้อมฮั้วไว้นี่ หมาป่ามันสิมาย่องเอาตั๋ว มันก็มีเหมือนในนิทานนั่นแหละ ตอนตี๋มายไปเก็บเห็ดนะคะ 2 ปีที่แล้ว หมาป่ามันก็มากินแพะเนาะ มันลากขึ้นไปเทิงเขาพุ้นเด้ โอ้ย ข้อยก็เลยบอกเจ้าของฟาร์มนะคะ ฟาร์มแกะนี่แหละว่า เออ แกะเธอน่ะตายอยู่ข้างบนนะ เพิ่นก็บ่ลง เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นไปเอาเด้ ที่จริงป่าโนเวย์น่ะ มันก็บ่ได้เป็นตาย้านคือป่าบ้านเฮาเด้พี่น้องนะคะ งูก็บ่ค่อยมีดอก งูมันสิอยู่ป่าลึกๆ พุ้นนะคะ พวกกระทิง พวกอิหยัง พวกสัตว์ร้ายมันอยู่ป่าลึกเลยค่ะ นะคะ แต่แถวยุโรปนี่ก็สิบ่ปลอดภัยเด้อค่ะ โจรหลายหลายแฮง ระวังกันแหน่เด้อพี่น้องชาวไทยอยู่แถวโซนยุโรปก็ได้นะคะ เพราะว่าอพยพมันย้ายมา อยู่โนเวย์นี่เขาเจ้ารับมา 40,000 50,000 คนพี่น้อง จี้กัน เอาไถเอาเงินกันนี่แหละ แต่ว่าเป็นต่างชาติเด้ บ่แม่นคนโนเวย์เด้ค่ะ เห็นบ่ อันมาอยู่ประเทศเขาก็สร้างความบ่ดีให้ประเทศเขาเด้ บ่แม่นคนของเขาเฮ็ดเด้ค่ะ ประเทศอื่นที่อพยพมา มาจี้คนโนเวย์นะคะ เอาเงินให้วิบให้เลยนะคะ ทุกคน ระวังกันไว้นะคะ <coughs> โอเคนะคะ ตี๋มายก็สิขอลงคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เจอกันนะคะ เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นคันหูคันตาแล้วนะคะ แพ้อากาศหรือเปล่าก็บ่รู้นะคะ แล้วเฮาก็เจอกันแล้วก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮานะคะ สุขภาพแข็งแรง บ่อดบ่อยาก บ่เจ็บบ่จน ไปไสมาไสมีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุน สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ